โอเคค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สองนะคะทุกคน ตี๋มายก็ ก็จะอัดคลิปไว้นะ อาจจะเอาลงพรุ่งนี้นะคะ อันนี้คือ ถ่ายนะคะ อ่า มุมที่กว้างๆนะคะ ทุกคนจะได้เห็นนะคะ ว่ามันสวยขนาดไหน ลมจะแรงมากๆเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ชอบมากเลยนะคะ ที่ทำงานเนี่ย นะคะฝนมันอ่าฝนมันไม่ได้ตกแล้วนะ ปกติเนี่ยตี๋มายไม่ได้ถ่ายใช่ไหมช่วงมาทำงานเพราะอะไร นะคะ นี่แหละอากาศมันสิเป็น ลมเป็นฝนเป็นอีหยังแหละพี่น้องเรามันก็บ่ค่อยงาม แต่คิดว่า วันนี้ที่ถ่ายนะคะ หวังว่าก็คงจะ ถูกใจทุกท่านมากเลยนะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบก็กดผ่านได้นะคะ ใครชอบก็ คอมเมนต์ดีๆนะคะ ส่งกำลังใจให้ตี๋มายด้วยนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นนักเรียนนะคะ ก็จะเป็นนักเรียนนะคะ ตี๋มายก็ต้อง รอรถนะคะ อ่า รอรถอีกไปเรื่อยๆนะคะ ก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยนะคะ เออ แล้วก็จะไปซื้อนะคะ อ่า ไปซื้อ แอปเปิลให้ตี๋น้อยนะคะ ตี๋มายก็จะไปซื้อ อ่า ผักอีตู้พี่น้อง ผักอีตู้โนเวย์นะคะ มาไว้ถ้าแกงเห็ดว่าสั่นพี่น้องว่าอยากกินแกงเห็ดแม่นบ่ล่ะข่อยก็ได้ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่นะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ อ่า นี่แหละคนเรานะคะ อ่า มี การมีงานดีๆไม่ชอบนะคะ อ่า ชอบมากลั่นแกล้งคนอื่นนะคะ แล้วก็ชอบมาอันธพาลหรือละเลอะเลือนเขา คือ จะว่ายังไงทุกคนมันไม่ใช่มูลความจริงเนาะ ไอคนทำความดีก็ทำไป อะไรเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ เรื่องขี้มดอย่างเงี้ย มันก็เอาไปฟ้องนะคะ ทุกคน เออ ระวังเด้อ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว นะคะ ฝากบอก <laughs> ฝากบอกหน่อยแล้วกัน เมื่อไหร่จะไปปลูกผมนะคะ เออ ลดความอ้วนด้วยนะคะ เดี๋ยวกางเกงมันจะเปียก มันจะเหม็นแงด <laughs> พี่น้อง โอ้ย นะคะ เขาเอิ้นลิงกอริลลานะคะ ลิงกอริลลาขาดยังล่ะพี่น้อง ขาดสมองบอกฮือพี่น้อง <laughs> อ่ะ ไปค่ะทุกคน นี่แหละบรรยากาศนะถ่ายแบบไกลๆนะคะพี่น้อง เออ ไป แล้วเราก็จะถ่ายระยะใกล้แล้วทีนี้ ไปค่ะทุกคน เออ นี่คือระยะใกล้ ใกล้ยังล่ะพี่น้อง ใกล้ไป <laughs> โอ้ย หัวกันพี่น้อง ข่อยก็ไห้จนตาตูบตาปูแล้วล่ะ เออ นะคะ ขอให้คุณยายไปสู่สุคติ อ่ะ ตัดไปแล้วก็เบ้าถึงเรื่องคุณยาย ขอคุณยายไปสู่สุคตินะคะ เดี๋ยวตี๋มายก็จะไปทำบุญให้แกนะคะ เออ นะคะ ส่วนไอ้อะไร ไอ้ ไอ้ ไอ้ดาบอนไอ้ไอ้หัวไม่มีผมเนี่ยนะคะ ทุกคน เออ สักวันมันจะเจอนะคะ เจอตอนะคะ เจอปังตอนะคะ ทุกคน เออ กินข้าวผ่านธูปนะคะ สักหน่อยนะคะ เออ ระวังไว้สมุนมันด้วยนะคะ เออ ทำคอนเทนต์ดีๆไม่ชอบชอบไปหาเรื่องคนนั้นชอบไปหาเรื่องคนนี้ป้ายป้ายสีคนนั้นป้ายสีคนนี้โดยที่มันไม่มีความจริง นะคะเอาความจริงมาพูดกันไปเลยถ้าคุณคิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นความจริงของคุณเนี่ย เออเอามาเว้าเลยนะคะ ข่อยก็ห้องแห้งกันนะพี่น้อง โอ้ย เบาซัมหน่อยอันนี้นะคะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราเราจะถ่ายแบบระยะไกลให้ทุกคนดูนี่นะคะเห็นไหมมันงามคืออย่างนี้ได้พี่น้องมันก็สิงามแบบนี่ละมืดๆครึมๆนี่ละพี่น้องนี่นี่นะพี่น้อง ถ่ายไกลๆเนี่ยมันจะสวยมากๆเลยนะคะนี่ นี่เห็นต้นต้นดอกต้นไม้นี่ไหม เออมันเขาไม่ได้ตายนะคะทุกคนเพียงแต่ว่า เขาหลับไหลนะคะเมื่อถึงฤดูฤดูร้อนเนี่ยเขาก็จะตื่นขึ้นมาแล้วเป็นต้นไม้ที่สวยมากๆเลยนี่ละพี่น้องล่มมากปานใดก็บ่ล่มบ่หักบ่หยังนี่เขาเอิ้นนี่ละพี่น้องแข็งแกร่งเอ้ย ส่วนจำปาดงคอยบ่ได้เด้อจำปาดงน่ะ เออหญิงเหล็กเลยนั่นน่ะ นะคะผู้ชายก็มีแต่คนปุ๊บปุ๊บนะคะ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้เอาคนพวกนั้นนะคะมาให้ค่านะคะเออ บ่ให้ค่าพวกนั้นดีที่สุดนะคะมันก็คิดซะว่ามันเหมือน ลมพัดไปพัดมานะคะเออพัดจังไดมันก็บ่อนเฮ็ดให้เฮาล้มดอกพี่น้องเพราะหยังเพราะเรามีแต่ความดีมีแต่สิ่งดีๆนะคะไม่ได้เบียดเบียนใครไม่ได้ใส่ร้ายใครนะคะฉะนั้นจะลมพายุมาหรือจะฟ้าผ่าหรืออะไรจะไม่มีคำว่า หัก หรือล่มไปเลยนะคะทุกคนเออมันมีแต่ว่ามีแต่สิ่งดีๆนะคะ เออ ค่อย นี่นะคะทุกคน หัวหน้าก็งง <laughs> มึงถิ่มกูบ่เลยไว้ก็สร้างเดี๋ยวครับ เออถึงเวลาเลิกงานเราค่อยกับหาดาสันตัวพี่น้องนี่นะคะประมาณนี้หน้าร้อนยิ่งจะสวยกว่านี้อีกนะคะทุกคนเออนี่นะคะถ่ายระยะไกลให้ดูนะคะ นี่นะคะตี๋มายก็ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนจนกว่ารถเมล์จะมานะคะวันนี้เราไม่เข้าไปถ่ายข้างในเนาะทุกคนเนาะ เราก็นี่แหละค่ะนะคะใครชอบก็ คอมเมนต์นะคะมานะคะให้กำลังใจตี๋มายใครไม่ชอบก็กดผ่านได้นะคะทุกคนไม่มีปัญหาเนาะเออสบายสบายนะคะส่วนวันนี้นะคะใครนอนดึกนะคะก็เข้ามาให้กำลังใจตี๋มายเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ประเทศนอร์เวย์เนี่ยเป็นประเทศที่ค่าครองชีพสูงที่สุด นะคะค่าครองชีพสูงที่สุดนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็แพงขึ้นพี่น้อง แพงแห้ง แพงแพงจนจะจะอักกะกะอักเลือกตายนะจักสิอยู่ได้จั่งใดพี่น้อง โอ้ เฮ็ดงานมาก็มาจ่ายแต่ภาษีเฮ็ดงานมาก็มาจ่ายแต่ค่าน้ำค่าไฟ ค่ากินก็แฮ่งแพงไปสองเท่านะคะ แต่ว่า อ่า ร้านค้าเขาก็ฉลาดอยู่ได้พี่น้องเขาเรียกหัวการค้าเขาก็จะมีเหมือนกล่องสุ่มบ้านเรานะทุกคนแต่เราต้องออเดอร์แล้วก็ไปกดนะคะ มันจะมีมันจะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรเพจนะคะ ที่ไปกดอาหารนะคะ กดวันนี้พรุ่งนี้ได้นะคะ มันก็จะเป็นเหมือนถุงนั่นแหละเหมือนกล่องนั่นแหละ อ่า มันจะมีกล้วยมีอะไรราคาเท่าไหร่มันจะถูกกว่าปกตินะคะ ใครชอบกินกล้วยมันจะมีกล้วยผสมกันนั่นแหละค่ะ เหมือนอาหาร เหมือนกล่องสุ่มพิมพ์พิลายนะอ่ามันจะมีทุกมีเบอร์นะคะ มีขนมปังมีกล้วยมีแอปเปิลมี อ่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างรวมกันนะคะ อ่านะคะ ทุกคนนี่นะพี่น้อง ประมาณนี้ไปข่อยก็เบ้าหมู่เจ้าก็สิ รำคาญข่อยแล้วอย่ารำคาญข่อยเด้อ นี่ล่ะพี่น้องเบิ่ง นะคะบ้านนอกข่อย อยู่เมืองนอกนะคะ แต่อยู่นอกเมือง <laughs> บ่ได้อยู่เนาะในเมืองคือเขาเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยบ่สร้างว่าละว่าล่ะพี่น้อง เออลมก็แฮง นี่นะคะ ไปข่อยลงไลฟ์แล้วข่อยก็ ไปทางท่ารถเมล์ไปซื้อแอปปอกแอปเปิลนะคะซั้นตั่วพี่น้อง ถามว่าข่อยหิวข้าวบ่ ข่อยก็หิวอยู่เดะพี่น้อง <laughs> นะคะ หัวหัวหน้าก็กลัวพรุ่งนี้เธอมาไหมพรุ่งนี้เป็นวันหยุดเธอมาเอามามาเพราะว่าวันนั้นหยุดไปแล้วไงคะเออก็เลยหยุดไปแล้ว เออ ที่จริงก็หยุดอีกได้แหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีใครทำงานหรือเปล่าไงนั่นเป็นเดือดเป็นร้อนแทนเพิ่นเด้พี่น้อง <laughs> นะ ไปค่ะไปแต่ว่าวันจันทร์หยุดนะคะ วันจันทร์หยุดพรุ่งนี้มาวันจันทร์หยุดนะคะ มาเฮ็ดงานมันก็ม่วนแต่ว่ามื้อนี้มันเป็นอัน เป็นวันที่ที่สูญเสียเนาะถึงเพิ่นจะบ่แม่นอ่าคุณยายเราหรืออิหยังก็แล้วแต่แต่ว่าเราก็ดูแลเพิ่นอย่างดีใส่ใจเพิ่นคือจั่งคนในครอบครัวนะพี่น้องเนาะเออ โอเคเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ครบแปดนาทีแล้ว ตี๋มายก็ขอฝากคลิปนะคะอ่าวิวสวยๆนะคะ บรรยากาศหนาวๆเย็นๆ ลมพัดแรงๆนะคะ ไว้นี่ด้วยแล้วก็ อ่าฝากกดติดตามนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ตี๋มายโนเวย์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ